สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนู่น สาวเบ้นมาทำอะไร
สีน้ำตาลไม่ได้เห็นนะ
เอาใครมาด้วย
ของเบลีนนี่
ไปหาคอแถวบ้านห้างไม่ได้ปะสีชมพูเพื่อนทางป่านไม่ได้วะ
จ้าอยากมันอยู่ชิเลอ
ทำผมหีสา
ผมจะ
โน่นโน่นมาแม่หนูไว้
ไปเบิ้งไปลาดบ้านแน่นอนนะบ่
อืม
ยามันตามหมานะ
ไปห้าวหรือไปเพื่อนเขาเบิ้ง
หนูไว้
คมลุกคุกคามมาเห็นเลยเฮ้ย
ไปมา
เป็นเหมือนดูแล้ว
ยิ้มเฉย
ไปมามา
อ๋อ
อืมมาก็ไปสมแล้ว
เอาไงดี
มันไม่เอฟเฟอร์ดอก
มันมีไอ้พวกหมานั่นเถอะ
มามุ้ยก็เพียบเลย
ทั้งหมาทั้งหมามุ้ยอีก
<laughs>
โอ้เจอหมามุ้ยด้วย
ลมอะไรพัดมาถึงนี่
มันน้อยไป
เออ ลมมาชมไลฟ์สด
<laughs>
อืม
ตบแม่งมันตบกู
โอ้
ฮัลโหล ไม่มาแทงผมวะ
ไปฟ้าบันนี้เฮา
หันละสักหน่อยไปต่อยไปตะง่อยได้
เออไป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 เก็บ
ไปไหนอ่ะ
พ่อ พ่อบีเอ็มเฝ้ามันไป
อ๋อ
โอ้ยเอารถมาด้วยบ่
ใช่ครับ อันนี้ อาร์ บี เอ็ม กับแอดเบนนะคะก็มากันที่นี่เลยนี่
พ่อใช้แล้วครับปาน
แม่ออฟนะอยู่สวนของแม่ออฟนะคะ
แถวนั่นแหละ สามแถวนั่นแหละ
เหลืออีกหนึ่งแถวใช่ไหมก็เสร็จแล้ว
สอง
สอง
สองแถวครึ่ง
แล้วกว่าๆนี่นะ
เก็บมัน
สองแถวครึ่ง
เก็บมันช่วยแม่ออฟนะ
สองแถวครึ่ง
โอ้ยแอดไม่ได้ช่วยนะคะแอดมาเล่นเฉยๆ
มัน
จ้า
นะคะเพราะว่า
ไม่ช่วยดอกมันยากบีเอ็ม
อืมยากบีเอ็ม
ลูกคอยเก็บกับพ่อ
ใช่
พ่อไปไหนเนี่ย
มัน
ฮะ
แอดบัตรไปเก็บฟักทอง
โอ้โหเก็บฟักทองแล้ว
ใช่ก็เลยพา บี เอ็ม มาเดินเล่นขี่รถชมวิว
อือฮึ
เดี๋ยวจะไปเก็บผักกกตูมอยู่นี่
เอาบอ
เออไปบ่
ไป
สวนอัน ป้าเอ็ดวิวนะ
บอ
สวนแม่ปูเป้
เออไปเก็บผักกาดดอก
โอเค
เดี๋ยวเร่งขุดก่อนมึงเร่งขุดอันนี้ก่อน
เหมาผัก ข้างข้างล่างยังไม่เอาขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
ซ้ายนี่หอดนี่แล้ว
อ๋อเอามาจากทางนู้นเออเออ
รถบได้ล้านี่ล้อรถไปนี่ก็เบิดละ
โอเค นึกว่าเดี๋ยวทางนู้นไม่เอา ลง
เอาไปซื้อของเพิงเนาะลูก
ลงมุมนะคะ หัวมันเทวดาดูให้นะคะ
อืม
ถ้าใส่ปุ๋ยจะขนาดไหนอันนี้ปุ๋ยเม็ดเดียวก็ไม่ได้นะคะ
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
เออปีนี้ไม่ทัน
อ่า ปีหน้า
เออ
แล้วสายไปแล้ว
ค่อยว่ากันใหม่
นี่
ปีนี้ไม่ทันแล้ว
น้ำนมนะคะ
โอ้ยโทษ
ช่วยนะคะวันนี้ด้วย
เออโยนมาโลดค่ะบ่มีหรอกเน่าหมดแล้ว
อืม อืม
นะหัวมันรวบรวม
คนดีโพด
ใช
แล้วก็พ่รุ่งนี้ก็จะนำขึ้นนะขึ้นรถนะ
เออ พรุ่งนี้ก็โยนโยนขึ้นไปตัดบนรถเลยก็ได้
ปีหน้าค่อยว่ากันนะปีนี้ก็ เออ โอเคเอาประมาณนี้ก่อน
ดีนะมีลูกเยอะก็เนาะ
ใช่ปีนี้เอาแบบนี้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าเราจะทำแบบโอ้โหเรียกว่า
อืม ใช่
ห้าไปก็บ่เมิด
ใช่ อลังการงานสร้าง
นะก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ออฟนะคะวันนี้
ก่อนนะพี่หนึ่งได้ไม่ออฟแต่ก่อนนะหัวมันหาไปไม่หมดเด้อ
นู่น อันนั้นก็มาตามพ่อ
ใช่นะคะปีหน้านี่หัวมันใหญ่ๆนะคะปีนี้เอาเอาธรรมชาติไปก่อน
มาตามพ่อไปซื้อ ชุดลูกเสือแล้ว
หาน้องอันจะไปลูกเสือใช่ไหมพรุ่งนี้
เออคนจะเป็นหัวหน้าลูกเสือ
ใช่
โอ้โ
อืม
คนบอกว่าไม่รู้จะทำเมนูอะไรให้ลูกน้องกิน
ห อ้าว
คนซื้อหมูไว้ลาบแล้วจะยังไม่มีเครื่องปรุงคนบอก
เลี้ยงเด็ก
รู้จักเลยครับรับ
รู้จักเฮ็ดโคเบ็ดกินละได้
ๆอืม
เดี๋ยวก็จะได้ชวนเบนไปแล้วนี่หันคอสาว
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่จะได้ก่อนพี่ชายบ่
ไปก็ไป
ไม่ใช่จะได้ก่อนพี่ชายบ่
เออ
อืม
เสน่ห์แรงเด้
เดินดีๆครับเอ็มเดินดีๆ โอเคนะวันนี้ก็
เดี๋ยวเราไปหาเก็บทางโน้นดีกว่า
เดินเล่นนะคะอยู่กันที่สวนนะคะของแม่อ๊อฟนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศก็แอดไม่มีอะไรนะคะอากาศก็เย็นๆก็เลยพา
คอไก่เลย
บี เอ็ม นะคะมาเดินเล่นนะคะอยู่นี่ด้วย
เองก็ลูกหลานเนาะเล่น เนาะ
อ่า
เล่นดิน
อะไรอีกอะไรอีก มาแม่มา
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน
ตามพอขึ้นไปได้แล้วแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาหาเก็บทางนี้เลาะขึ้นนะ
โอเคเอารถเร็วเอารถเร็ว
เอาเลยรถ
เราไม่เข้าไปเรา
ไม่มานี่นะ อยู่นั่นแหละ เล่นอยู่ร่มมาแหละ
ที่จะห้าละอายนะนี่จะเฮามาเด้อ
ไม่มาหน่อยอยู่
มาน้อยมีมือดอก
บอกว่าไม่เข้าไป
โอ้ยน้ำพอบ่เฮ็ดมาน้อยนะ
จากเมื่อกี้คือเห็นอยู่นี่ป่ะ ไปเร็วนะ
เด้น้ำบีเอ็มฮันเด้
เออ
ต้องหัว จะเอาเท่าไหร่นะวันนี้นะ ร้อยหนึ่งบอก อ้าวก็มาครึ่งวันแล้วอยากได้เท่าไหร่
โอ้
ตายแล้วคุดมั่นให้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ยซาปา
เดี๋ยวสปานก็ไล่เก็บดูก่อนนะคะ
พูดให้คนลูกก็เอาเท่านั้นละมันได้หัดมันก็
แบบนี้ให้หลับไปบ่ว่า
เพื่อก็จะดอกข้าวเหนียวเก็บแล้วนี่นะ เก็บแล้วก็เอ็ดอันอื่นก็แล้วไปดอกเขาก็เอ็ดอันอื่น เอ็ดอื่นอยู่ที่จะมาวุ่นวายนะอันนี้นะเฮ้ยป้า รถมาเอ็ดพอนำอันไฟจะไหม้ทุกอย่างอันนี้ จะเลยมา
พี่เด้อ
มันไม่ได้กระโตมันไม่ได้เกิด ห้ามมาเลยแต่เขาบักอันนั้นไปไถเฮ้ยซื้อ มันตายหมดแล้ว
ไข่
รู้ไว้บ่ รู้ไว้บ่ ไว้ไว้ ว่าพอจะย่อรู้ไว้บ่
คือเดี๋ยวเวลาตี
เห็นผู้ใหญ่อยู่มันไม่ครบแล้วมั้งเฮ้ย ยืนดูเท่านั้นตุ๊ก ไปหาตัวละ เดี๋ยวไปบ้านกกตูมนี่หาไปอาทิตย์ โอ้ไว้ฟังพี่ละปาน มันได้แถวเดียวด้วยนั้นนะ เออนั่นนะสต็อปเพอ ครบแล้วบอกฮัน เนี่ยฮิตยางไปสต็อป มันก็ฟันนั่นแล้วเฮ้ย อันนี้ก็ไว้นี่บอกอันนึงอ้าหมากระจามแต่ ไว้จะจะตีนนี่พออ้ำนี่พอ โอ้ยไว้นี่ละเฮ้ยเพราะว่ามันไม่ได้ทางนา โหง่ายจะหนาวหมดสีได้ดิ เออไปใส่ซอสเพื่อป่านก็ เลาะลงไปลง สร้างตั้งเนาะพุ่นกะ กงพุ่น
นี่ต้นยางนานะคะนี่ สวย หาซื้อแพงอยู่นะนี่ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบ๊ายบาย